เตาสนามมือสองญี่ปุ่นนะครับ ดูสภาพ ขอเลื่อนหน่อย ด้านล่าง มาดูด้านในนะครับ อันนี้เปิดแบบนี้ นะ ใส่แก๊ส ให้ชนนะครับจากนั้นกด เปิดอันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเสียงอะไรนะครับปิด ปิด จุด อันนี้ไฟแรงนะ นี่ไฟเบานะครับนี่ไฟแรง ดูนะครับแรงมาก แก๊สออกนะครับเปิดยกขึ้น แค่นี้เองครับ